สองสามอีกรอบครับ หนึ่งสองสาม
ด้วยโบติดไหล่ทั้งสองข้าง ชุดนี้เรียกได้ว่ามีความงดงามจากไทยสู่
สวัสดีค่ะแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อเบิร์มนะครับ ชื่อจริงชื่อนายถาปรัตน์ อาบัณฑิตครับผม
ครับวันนี้มาร่วมงานผ้าไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อฟจริงๆที่พามางานนี้ครับ
ได้เลยโอเค
แล้วทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
อ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับอัปเดตนิดนึงนะ
ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผม คณะศิลปกรรมครับ
ครับ
สาขานวัตกรรมการจัดการศิลปะและวัฒนธรรมครับผม
แล้วจบมาอยากเป็นอะไร
โอเค
จบมาจริงๆที่เล็งไว้อยากเป็น editor ครับ หรือว่าเป็นครีเอทีฟอะไรเงี้ยครับ
โอเค
แล้วงานในวงการล่ะคะ
ครับ
งานในวงการก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ แต่ว่าก็ตอนนี้กำลังไล่ไล่หา <laughs> ทางเข้า
ได้ครับโอเคฝากผลงานอินสตาแกรมได้เลยอ่ะ
ครับผม ครับผม ปัจจุบันใช้ Instagram เบิร์มถาปนัทนะครับผม แล้วก็มี YouTube ช่อง Hamster Official ด้วยนะครับ เป็นที่ผมทำเพลงเขียนเพลงอะไรเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับชุดนี้ชื่อว่าชุดเสน่ห์ครามค่ะ จากแบรนด์คำฟูแกลเลอรี่ หัตถกรรมทอมือผ้าฝ้ายมัดหมี่ของดีขึ้นชื่อจังหวัดสกลนคร แล้วนำมาย้อมครามแท้ธรรมชาติ สู่การออกแบบและตัดเย็บให้เป็น maxi dress ปักประดับด้วยลูกไม้ฝรั่งเศสบริเวณเอว เพิ่มความหรูหราให้กับผ้าไทย และเพิ่มความสวยงามด้วยโบติดไหล่ทั้งสองข้าง ชุดนี้เรียกได้ว่ามีความงดงามจากไทยสู่สากลค่ะ